สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับกับ stevekung วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Snapshot แรกของ 1.19 กันนะครับ Minecraft The Wild Update นั่นเองครับ ซึ่งใน Snapshot นี้นะมีของใหม่เพิ่มเข้ามาเพียบเลยนะครับ ทั้งไม้ใหม่บล็อกใหม่ แล้วก็กบที่น่ารักของเราด้วย <laughs> โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าของใหม่ที่ว่าเนี่ยมันทำอะไรได้มั่ง งั้นไปชมกันเลยครับผม mangrove หรือว่าต้นโกงกางนะก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วขอบอกก่อนนะครับต้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือผมแต่งขึ้นมาเองนะต้นจริงๆยังไม่มานะมีแค่บล็อกอย่างเดียวตอนนี้นี่แหละครับเป็นไม้โกงกางนะครับเป็นไม้ใหม่เนาะเนื้อไม้ของมันก็จะเป็นสีแดงนะโอ้โหดูสวยงามมากอะแบบปอกเปลือกก็จะดูแบบเรียบเนียนยังไงอย่างนั้นเลยฮะบล็อกนี้รากโกงกางนะครับ เสียงดูกรอบดีฮะความพิเศษของรากโกงกางเนี่ยก็คือมันสามารถขังน้ำไว้ข้างในได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะ <laughs> มันไม่เรียกว่าไงเดียไม่อัปเดตน้ำข้างในเลยฮะ โอ๊ยไม่ใช่อย่างนี้และบล็อกที่วางข้างๆเป็นรากโกงกางจมโคลนนะครับ บล็อกนี้สามารถวางแนวนอนได้ อย่างนี้เลยครับ ใบไม้ของต้นโกงกาง mangrove propagule เป็นหน่อของต้นโกงกางนะครับเราสามารถเอาหน่อเนี่ยไปใส่ใน flower pot ได้ อีกทั้งยังสามารถวางในน้ำแล้วก็บนบกได้ด้วยนะครับง่ายๆก็คือเราสามารถปลูกต้นโกงกางทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำได้วิธีการที่จะได้หน่อมันมาก็คือเราต้องใช้ bone meal คลิกขวาไปที่ ใบไม้ของมันนะ นี่หน่อมันก็จะงอกออกมานะหน่อของต้นโกงกางเนี่ยก็จะโตเรื่อยๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ5 stage เนาะนี่1 2 3 4 5มันก็จะค่อยๆงอกออกมา สามารถใช้ bone meal ในการทำให้มันโตได้ไวขึ้นด้วยพอมันโตเต็มที่เราก็เก็บมาเอาไปปลูกได้ นี่ ขอบอกก่อนนะว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยยังไม่มีต้นโกงกางแล้วก็ biome ป่าชายเลนฉะนั้นแล้วถ้าเราจะปลูกต้นโกงกางในเวอร์ชันนี้สิ่งที่ได้ <laughs> คือแบบผมอยากเล่นมีมนี้มากเลยอะแม่ผมอยากได้ต้นโกงกางอะแต่เรามีต้นโกงกางแล้วนะต้นโกงกาง มาต่อกันด้วยไม้แพงของต้นโกงกางกันดีกว่านะครับสีก็จะออกแดงๆเหมือนไม้ของมันเลยเนาะนี่ให้ดู texture ของมัน ก็เหมาะกับการเอาไปสร้างบ้านแนวจีนไม่ก็ญี่ปุ่นนะนี่ประตูของมันอันนี้ก็ trapdoor มีทั้งป้ายมีทั้งอะไรหมดเลยวิธีการ craft ก็คงไม่ต้องบอกอะเนาะ ยกเว้นไอตัวนี้อันนี้ไม่เกี่ยวบล็อกโคลนสามารถเจอได้ในป่าชายเลนนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเนาะเสียงของมันก็จะ เจ้าบล็อกนี้สามารถผลิตได้นะครับโดยการใช้ขวดน้ำคลิกขวาไปที่ดินนะ แบบนี้ก็จะได้บล็อกโคลนมาผลิตแบบ auto ก็ได้นะครับ รากโกงกางจมโคลนก็สามารถ craft ได้เช่นกันนะครับโดยการใช้โคลนรากโกงกางก็จะได้รากโกงกางจมโคลนมา1อัน packed mud หรือว่าบล็อกโคลนอัด บล็อกนี้สามารถ craft ได้นะโดยการเอาโคลนเนี่ยมาผสมกับข้าวก็จะได้ packed mud มา1อันพอได้ packed mud มาก็เอาไป craft เป็นบล็อกก่อสร้างก็ได้ก็คือเป็นอิฐโคลนหรือว่า mud brick นั่นเองครับนี่แหละครับก็จะมีทั้ง slab stair แล้วก็ wall เข้าสู่สาระชีวิตจริงกันนิดหน่อยนะครับเรื่องการใช้โคลนมาทำบ้านเนี่ยก็มีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะ <laughs> ด้วยความที่ผมสงสัยนะว่าทำไมต้องเอาโคลนไปผสมกับ wheat เนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมานิดหน่อยเนาะก็คือมันสามารถช่วยกันความชื้นได้หรือไม่ก็อาจจะเสริมความแข็งแกร่งของตัวบ้านเงี้ยก็ถ้าใครอยากเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็แค่สงสัยนิดหน่อยนะ มาถึงไฮไลท์ของเรากันสักทีนะครับก็คือน้องกบสุดน่ารักของเรานั่นเองครับนี่เลยมีอยู่3สีนะครับนะตอนนี้นี่แหละความน่ารักของมัน แอนิเมชันการเดินนี่แบบโอ้ยผมชอบมากเลยเจ้าพวกนี้มันชอบโดดเล่นบน lily pad นะครับ จึ๊บ แล้วก็ร่วง <laughs> น่ารักดีแฮะขอบอกเลยว่ามันโดดค่อนข้างสูงมากนะประมาณ5บล็อกได้ถ้าเราจะเลี้ยงมันจริงๆเนี่ยก็ปล่อยให้มันโดดเล่นบนใบที่มันชอบของมันนี่แหละเนาะที่ตอนมันว่ายน้ำ <laughs> ดูแบบน่ารักมากเลย ชึบ ชึบ ชึบหน้าแบบอารมณ์เจาะมากอะ <laughs> กบแต่ละสีก็จะเกิดไม่เหมือนกันด้วยนะครับสีส้มเนี่ยเจอได้ทั่วไปสีขาวจะเจอได้ในไบโอมร้อนๆเช่นทะเลทรายกับสะวันนาสีเขียวเจอได้ในพื้นที่ที่มันหนาวๆอ่ะขอเล่าสาระชีวิตจริง part 2กบทะเลทรายที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะเอาไว้สะท้อนแสงแดดนะเพราะว่าในทะเลทรายมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมส่วนสีเขียวในแดนหิมะเนี่ยมันจะดูดแสงกับความร้อนได้ดีกว่าผมก็ไปแอบค้นมาแล้วเนาะมันก็ไม่มีกบสีเขียวนะมีแต่พวกแบบสีน้ำตาลหรืออะไรอย่างนี้นะก็บอกไว้ก่อนนะกันคนเข้าใจผิดวิธีการผสมพันธุ์กบก็ง่ายๆเลยครับใช้ slime ball เป็นอาหารนะอ้าวโดดหนีเฉย ตัวแม่ก็จะเดินไปใกล้ๆบ่อน้ำเพื่อวางไข่ นี่ได้ละบล็อกนี้มีชื่อว่า Fox Spawn นะครับก็คือเป็นไข่กบนั่นแหละใช้เวลาประมาณ 3-10 นาทีนะครับลูกอ๊อดถึงจะเกิดเกิดก็เยอะอยู่นะประมาณ 2-6 ตัวได้สมมติว่ามันเกิดเลยแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจรอ tadpole หรือว่าลูกอ๊อดสามารถเก็บไปเลี้ยงได้นะครับเพียงใช้ถังน้ำ ชึบจับมันมาก็จะได้น้อนเข้ามาอยู่ในถังเราสามารถเอาลูกอ๊อดเนี่ยไปเลี้ยงใน biome อื่นได้พอมันโตปุ๊บก็จะกลายเป็นสีตาม biome ของมันเลยและไข่กบเนี่ยไม่สามารถเก็บได้เลยนะครับไม่ว่าจะใช้ silk touch หรือว่าเครื่องมืออะไรก็ตามและสุดท้ายนี้ถ้าจะเลี้ยงกบอะระวัง axolotl ด้วยนะ มาเรามาดูความสามารถของกบกันดีกว่านะครับกบนะตอนนี้นะสามารถกิน slime แล้วก็ผลิต froglight ด้วย magma cube ลอง spawn slime มาแล้วก็ กินไปเลยพวก เมื่อกบกิน slime เนี่ยมันก็จะ drop slime ball มา1อันนะครับซึ่งมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ยกเว้นแต่เอาไปผสมพันธุ์นะและเมื่อกบกิน magma cube ไปเนี่ยมันก็จะ drop froglight นะครับ ไปเลยพวกตัวนี้ก็อร่อยมันก็จะอุ่นๆหน่อยขึ้นชื่อว่าแมกมานะและกบแต่ละสีเนี่ยก็จะ drop froglight ไม่เหมือนกันด้วยนะครับสีส้มก็จะ drop ตัว Ochre Froglight สีขาว drop Pearlescent Froglight สีเขียว drop Verdant Froglight สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นบล็อกไฟกบหรือว่า fog light นะครับ ก็เป็นบล็อกแสงใหม่เนาะ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับ sea lantern หลากสีเลยสามารถวางแนวนอนได้นะครับ นี่เราก็จะได้ลายที่แตกต่างกัน ทำไมผมมองแล้วเหมือนมัชเมลโล่หลากสีเลยวะ <laughs> สงสัยหิวแหละ Deep Dark Biome แบบโฉมใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิม จากที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้ พวก sculk block ที่กระจายอยู่รอบๆเนี่ยมันจะน้อยกว่านี้นะ อันนี้คือแบบเพียบเลยครับ อ่ะบินเข้ามาก็จะเห็นว่าแบบโอ้โห นี่มันเหมือนรังเอเลี่ยนใต้ดินยังไงอย่างนั้นเลยฮะ นี่เลย ลองเดินเล่นๆดูก็จะแบบ สัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของ biome นี้จริง ๆ เลย <laughs> ดูดีแบบพวก sculk block เนี่ยกระจายเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห อ่ะ ถ้าผมปรับ brightness แบบธรรมดา ชึง ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นกันหรือเปล่านะ แต่แบบว่าเหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญยังไงอย่างนั้นเลยประมาณนี้สำหรับ Deep Dark Biome แบบใหม่นะครับ warden ใน snapshot นี้ยังไม่มานะ ยังอยู่ในตัวทดลองอยู่ ก็น่าจะยังไม่พร้อมเลยเนาะตระกูล sculk block ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน snapshot นี้แล้ว ความสามารถของบล็อกพวกนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ตัว i ขวาบนได้เลยครับผม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัว seeker เนี่ยสามารถวางในน้ำได้ หรือว่า warden จะว่ายน้ำได้ <gasps> โอ้ไม่นะ option ใหม่ Directional Audio หรือว่าเสียงรอบทิศทาง ถ้าปิดไว้เราก็จะได้ยินเสียงสเตอริโอแบบปกติ แต่ถ้าเปิดก็จะกลายเป็น HTRF ถ้าท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้ผมแนะนำให้ใส่ headphone นะ แล้วลองสังเกตความแตกต่างของเสียงดูนะครับ World Presence สามารถปรับแต่งได้โดยการใช้ Data Pack ณ ตอนนี้นะเราสามารถทำ map Super Flat ได้ในแบบของเราแล้ว สมมติว่าผมจะสร้าง map Super Flat Presence ณ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าผมใส่ Data Pack เข้าไป ชึบ นี่เลยจับวาง และกลับมาที่เมนู Super Flat นี่แหละครับ ก็จะเป็น Presence แบบใหม่ White Flat ซึ่งอันนี้ผมเซตไว้มีแต่ Stained Glass แล้วก็เป็น Biome Meadow อ่ะ ลองใช้แล้วก็กดสร้างกันเลยไป นี่เลย อู้ มีแต่กระจก World Bending หรือว่าการอัปเกรดโลกเก่าเป็นแบบใหม่ สามารถใช้ได้กับข้างใต้แล้ว ก็คือมันจะ blend ให้ข้างใต้เนี่ย smooth ขึ้นนั่นเอง กด F3 ดูนะครับ F3 ตรงนี้ก็จะบอกว่า chunk ที่เราอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบเก่าอยู่ แต่ถ้าไปข้างหน้านิดหน่อย ก็จะเป็น Bending New ละอ่ะเผื่อไม่เห็นภาพ before after ครับ และสุดท้ายนี้ F3 สามารถบอกการใช้งานของ GPU หรือว่าการ์ดจอได้ว่าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ 70 60 อย่างเงี้ย 90 บางทีก็ขึ้น100ก็มีนะ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับ snapshot ตัวนี้ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบอะไรมากที่สุดครับในเวอร์ชันนี้ ระหว่างกบบล็อกใหม่แล้วก็ไม้ใหม่ คอมเมนต์กันมาได้เลยครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย